สวัสดีจ้าพี่น้องป้าป่ายสุขุทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวก็ยังกินข้าวกับ อีหยังอ่ะ ไก่ เดี๋ยวจะแก้ มากินข้าวเลยจ้าจวดจวด จวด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 จัดฟาดบึ้มนำกันจ้านี่ อ่ะ มาเลยมาเลยกินข้าวนำกันจ้า กินข้าวกับมะเขือ อันนี้มะเขือพวง อันนี้อันนั้นพี่น้องอันนี้อันนั้นอันนั้นอันนี้ อันหยังล่ะผักถั่วพูจ้ะพี่น้องกินกับลาบปลา ลาบปลา ลาบปลาพี่น้องขอไม่ได้เปิดไฟนะพี่น้อง ขออนุญาตเปิดไฟได้ไหม มันก็บแจ่มดอกกับไข่แน่อยู่ดอกพี่น้อง มากินมะเขือพวง มะเขือพวงกับพริกป่น ไอ้เจ้ามักพริกป่นกับพริกป่นอีหลีได้ไหมน้องปลาทูปลาแทก็ไม่ได้ใส่หรอกนะ พริกป่นน้ำมะขาม เข้ากันพี่น้อง อาหารแบบพื้นเมืองกับพี่น้อง อาหารพื้นเมือง
อาตี อยู่ตรงนี้ก่อน โป๊ะ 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 เปิดไฟหรือยัง โป๊ะโอ้ อ่ะนั่งแม่จะกันนี้ก่อน เดี๋ยวพาไปกิน
จวดจวด
นั่งพักนั่งพัก เหนื่อยไหม กินน้ำก่อน
ถ่ายปุ๊บ
เดี๋ยว
ข้อมูลความจำจะเต็มปั๊บ ไม่หลาย
เล็กนี้เลย
มะเขือพวงแซ่บๆอร่อย กินไปเถอะ ข้าวผักต้ม ข้าวผักต้ม ชีวิตนี้กินวนเวียนอยู่ได้แค่นี้อ่ะ ปีใหม่ค่อยว่าจะกินอันหมูย่างจักมื้อกินหมูย่างแบบย่างให้มันหมาดๆแหมแล้วก็จิ้มพริกป่น จะกินอยู่พี่น้อง ไม่ปีใหม่ก็จะกินอยู่ จักเทียหนึ่ง ให้มันมีสาร ให้มันมีสารในร่างกาย โปรตีน อร่อย มาเด้อพี่น้องแล้วกินข้าวกันจ้ะ จวดๆ ไก่ย่างและไข่แดง ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย